ภูมิแพ้ในที่นี้อาจจะเป็นภูมิแพ้อากาศ ภูมิแพ้ละอองฝุ่นต่างๆภูมิแพ้ขนสัตว์ ภูมิแพ้ กลิ่นหรือรสชาติอาหารส่วนประกอบอาหารอะไรที่เรากินเป็นประจำ อะไรพวกนี้ หรือเราอาจเป็นคนหนึ่งที่ใช้เสียงเยอะแบบผมเนี่ย ผมเจ็บคอตลอดเหมือนกันครับ แต่ผมรู้ว่าที่ผมเจ็บคอมาจากอะไร เพราะผมคุยเยอะ วันๆเนี่ยผมคุยเยอะมากครับเพื่อนๆนะฮะผมเลยมีอาการเนี่ยขณะที่ผมไลฟ์อยู่เนี่ยผมก็เจ็บคอครับ เพราะผมใช้เสียงเยอะแต่ผมรู้สาเหตุไง แต่ผมไม่ได้เจ็บคอมาจากกรดไหลย้อนหรือเป็น อะไรในลำคอผมนะ แต่สำหรับถ้าคุณพี่กุ๊กหาสาเหตุแบบผมได้นะก็ไม่ต้องไปกังวลแต่ถ้าหาสาเหตุไม่เจอ เอ๊ะก็ไม่ได้เป็นภูมิแพ้อะไรนี่ เสลดเสมหะก็ใสๆ ไม่ได้มีสีแสดงว่าก็ไม่ได้ติดเชื้อ ทางเดินหายใจอะไร แนะนำให้ไปส่องกล้อง และคอยตรวจเลือดประจำปีครับ ถ้าทุกอย่างปกติ เราคือคนปกติเราอาจจะกังวลและคิดมากไปหรืออาจจะเป็นคนหนึ่งที่เวลาพูดโดยที่ไม่รู้ตัวเราอาจจะเป็นคนหนึ่งพูดเสียงดังก็ได้ นะฮะอาจจะไม่รู้ตัวได้อันนี้เราต้องคอยสังเกตตัวเองนิดนึงนะฮะไม่ได้ยากเชื่อผมครับคุณกุ๊กนะตอนนี้เรามีแค่นี้สำหรับผมนะเด็กน้อยมากครับนะฮะแต่ไปส่องกล้องลำคอให้เราสบายใจนะครับอันนี้ถือว่าดีนะฮะไม่ประมาทครับและไม่ควรปล่อยให้เรามีสภาวะเรื้อรังแบบนี้นานๆ สำหรับคนที่มาไม่ทันนะ3อย่างมีอะไรบ้างเดี๋ยว รอผมไลฟ์เสร็จนะครับ ฟังย้อนหลังนิดนึงนะครับนะคะโอเค สวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีทุกคนนะฮะ ตอนนี้คำถามมาค่อนข้างเยอะนะครับผมอาจจะตอบไม่ได้ไม่หมดแต่ว่าคำถามทุกครั้งเนี่ยส่วนใหญ่จะลักษณะคล้ายๆกันนะครับ หลังกินอาหารแล้วกรดออกจากกระเพาะทันทีมีวิธีแก้ไหมครับ คุณวีช็อป ก็ถูกแล้วนี่ครับ ทุกครั้งที่เราเคี้ยวเรากลืนไหลหลอดอาหารผ่านหลอดอาหารปุ๊บลงมาที่กระเพาะ น้ำย่อยจะหลั่งทันทีครับ อันนี้ถูกแล้วฮะไม่ต้องไปแก้มันครับน้ำย่อยมีประโยชน์ครับ นะครับอันนี้ไม่ต้องไปแก้อะไรครับดีแล้วเพียงแต่เวลาที่เราไม่กินอาหารอย่าให้น้ำย่อยออกมา อย่าให้น้ำย่อยออกมาจากสภาวะความเครียดครับ อันนี้ต้องแก้ไม่ได้ บางครั้งเหมือนอาหารไม่ย่อย จริงๆอันนี้คำถามดีนะ ผมอยากให้ทุกคนนะครับ จินตนาการในสิ่งที่ผมพูดให้ดี บางครั้งอาหารเหมือนไม่ย่อยคำถามนี้ก็คือ ไม่ได้ทุกครั้งไง แสดงว่าช่วงเนี้ย เช่น มื้อเย็นเนี่ยหรือมื้อกลางวันเนี่ยเราอาหารไม่ย่อยเราจุกอืดแน่นท้องผมก็เป็นบางวันผมก็เป็นเพราะอะไรรู้ไหม เมื่อวานผมท้องผูกผมถ่ายไม่ออก เพราะผมเดินทาง เลยทำให้ ต้องตื่นเร็วทำให้ไม่ได้เข้าห้องน้ำบวกกับเรา มีประชุมบวกกับเรามีบรรยายหรือบวกกับเราต้องทำงานต้องบวกกับเดินทางอีกเลยทำให้เราไม่ได้เข้าห้องน้ำวันนั้น แล้วมันทำให้วันรุ่งขึ้นเราเนี่ย จุกแน่นท้องท้องอืด มันก็ตรงไปตรงมาครับ หรือบวกกับเมื่อวานเราทำงานทั้งวันเราเครียด เราประชุมทั้งวันแล้วโอ้โหงานแบบ โอ้โหเราถูกกดดันหนัก ก็ไม่แปลกไงครับ กระเพาะมันก็เริ่มสะสม สภาวะการอ่อนแอ สะสมลมครับ หรือกระเพาะลำไส้เรามีสภาวะบีบตัวที่เยอะ มันก็ไม่แปลกดีครับ เพราะฉะนั้นเราอย่าไปตกใจอะไร ขอแค่เรามีสติ และเข้าใจร่างกายเราเยอะๆ เข้าใจร่างกายเรามากๆว่าอ๋อ เฮ้ยช่วงนี้มันท้องอืดอาหารมันไม่ย่อยว่ะ อ๋อ เฮ้ยเออว่ะเมื่อคืนเมื่อวานเนี่ยหรือเมื่อคืนเราดันไปกินมื้อดึก เฮ้ยหรือเราดันไปดื่มแอลกอฮอล์ หรือเมื่อวานเรากดดันเราหนัก เรานอนดึก เราพักผ่อนน้อยช่วงนี้เราเดินทางต่างจังหวัด หรือเรากินชาบูปิ้งย่างเยอะ อะไรแบบนี้ครับ เพราะอย่าไปวิตกกังวลอะไรนะฮะ ไม่ได้จัดการยากเลย